แม่ทับหน่อย แต่ไม่ได้ทับสักที
ทับอะไร ฮะ
แม่ทับหน่อยแต่ไม่ได้ทับสักที
แล้วทับอะไร
ฮะก็ไม่ได้ออกศึกออกทัพอ่ะเนาะ ไม่ได้ออกศึกออกทัพไม่อยากคิดเยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับกับพ่อแม่ซีที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับผม
ครับก่อนครับก่อน
วันนี้เรามาแพ็คคู่ไว้หน่อย หน่อยอยากมาออกคู่กันครับ
ใครอยากมาโกคู่ด้วย
เย่หน่อยเย่หน่อยเย่หน่อยอยากมาออกคู่เพราะว่าไม่ได้อยู่นี่หลายวันเย่หน่อยบอกอยากแพ็คคู่ดูบ้างเป็นยังไงวันไหนก็ถ่ายเดียวถ่ายเดียววันนี้ขอแพ็คคู่ดูหน่อยเป็นยังไงครับ เลยจัดให้ยายหน่อยสักหน่อยดูทำไมหน้าจิตจืดอย่างนั้น
จิตที่ไหนหน้าสวยจะตาย
ฮะ โอ้ นี่ตัวขวานคำสุภาษิตก็บอกว่า หมาคันว่ายกหางเจ้าของมันไผสิไปยกให้มันนั่นบ่
เอาละแมนบ่
อันนี้คือการย่องเจ้าของนะเพราะมีคนย่องย่องเจ้าของเองก็เป็นโอ้ตายตาย
แมนบ่พ่อแม่สี่แมนเนาะค่ะเนาะ
หืม
ถ้าบ่งามจะพดกับบ่อยู่น้ำปานนี้ดอกค่ะ
ปล่อยลงผิดไปซื้อๆตอนนั้นนะคันคือสมือก็คิดได้แล้ว มือก็คิดได้แล้วแต่ก็
คือได้ก็คือเก่านั่นล่ะ
คิดได้ก็เมื่อสายแล้วคือเขาว่าเลยครับปปเมซีเอ้ยตะกี้มันคิดว่าทันได้ ก็เลยลงผิดไปซื้อๆตอนนี้คิดได้เมื่อสายแล้วเขาว่า
เอาลงผิดก็ถอนตัวคืนทัน
มัน มันถอนบ่ทันแล้วมันสายแล้วเขาว่าสั้น
เนาะ มันสิสายไปใส่
สายตัวตะเวนที่ตกดินแล้ว ตะเวนจะตกดินแล้วไม่สายเลยตะเวนจะตกดินแล้วว่าสั้นนี่ โอ้ย วันนี้ก็แวบน้องดาวเรืองมาหาพี่ทองแวบพี่ทองไปหาน้องดาวเรืองอยู่ทั้งวันนะครับผมแวบไปแวบมาเช้าเย็นเช้าเย็น นะครับ
ทำงานให้พี่ทองก่อน
เดี๋ยววันนี้เรามาทำงานกันก่อนนะครับผมเมื่อเช้าเราทำไปรอบหนึ่งแล้วมารอบเย็นนะครับ ทำความสะอาด ละเหี่ยใจ นะครับละเหี่ยใจ เหนื่อยท้อแท้นั่งเศร้าคนเดียว หนทางยาวไกล หนทางอีกยาวไกล
อะไร
ฮะ
อะไรอีกยาวไกล
มันมีความหมายของมันครับเพลงนี้ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูครับความหมายของมันคืออะไรนะครับผมพ่อแม่ซีฮะ
ถอยถอย
เดี๋ยวพาไปดูว่าความหมายมันคืออะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูหนทางของเราครับ หนทางนี้
เป็นย้อนเจ้าละพ่ออยากไปเที่ยวย่างไว้หลาย
ไม่ ไม่ ไม่มีสำหรับ ผู้บุญไม่ถึงนะครับผมคือพี่ทองยังน้ำมันอาบขายอีกแล้วเด้อปปเมฟซี วันที่ยี่สิบเก้าที่ว่านี้ นอนคิดมือมือกายหน้าผากแล้ว มือกายหน้าผาก สันนี่ ทำไมต้องกายหน้าผากเพราะว่ารับงานแล้วแต่ช้างไม่หายตกมัน
บอกแล้วว่าอย่ารับงาน
ที่แรก หลงหลงดีใจว่าหายแล้ว
บอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจ
พอไปเจอเพื่อนๆเจอเด็กๆพี่ทองทำเส้นอีกแล้วครับพ่อแม่ เอฟ ซี งานนี้
อันนี้ไม่ใช่น้ำมันหรอกอันนี้เยี่ยว
แล้วรู้ว่าเยี่ยวจะไปทำอะไรจะไปนอนกลิ้งเอาบ่เนี่ย
ก็รู้ว่าเป็นน้ำมันไหม
ฮะเยอะ เยอะหน่อยจะไปชุบของดี <laughs> เยอะหน่อยจะไปชุบของดีนะผม
ไม่ใช่น้ำมันก็เพิ่งจะออกตอนเย็นนี่เลยเนี่ย อันนี้น้ำเยี่ยวน้ำเยี่ยว
เยอะหน่อยจะไปชุบเอาของดีพี่ทองมาบอกว่า ก็รู้จะเสกคาถาอะไรไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้วนะครับร้องเพลงอะไรก็คือเก่า
เยี่ยวกับน้ำเยี่ยว
พี่ทองกันยังเป็นคือเก่า เพราะว่าว่า
ว่าเพิ่งจะไหลตอนเย็นนี่แหละ
ว่าแล้วว่า ขมับพี่ทองยังไม่สนิทดีนะครับยังบวมๆถึงน้ำมันไม่จะจะไม่ออกที่แก้มแต่ว่า
เอาบีบดูลองบีบดูสิ
ก็ ยังออกที่บิ๊กจูคือเก่า ไม่ต้องบีบ แค่มองก็รู้แล้ว คอยอยู่น้ำกันมาโดน คอยหู้ดี ใช่ไหมทอง
หายตอนไหนโถงสิ้นเดือน
ถ้าถ้าแน่จริงเอาให้มันหายตอนออกพรรษาเลยเอา
อย่าท้านะทง
เอาให้ถึงจะออกพรรษาเลย
ท้าทำไมเนาะ
จะไม่ยอมไม่แห่งานก็ได้ปีนี้นะไปรอแห่ออกพรรษาทีเดียวเลย ถ้าแน่จริงเอาลองดู
ไม่จะรอแห่เข้าพรรษา
ก็จะรอแห่ออกพรรษาปีหน้า นู่นแหละตุลาแล้ว จัดยาวไปทั้งปีเลยถ้าแน่จริงเอาให้ดูดิทอง
รอแห่ตอนเข้าพรรษาเนาะทง
เอาไหมทอง
อย่าท้านะ
ดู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  จบแล้ว
ใช่ไหม พูดที่อย่าท้านะ
จบแล้วไม่ได้ท้าเอาจริงพูดจริงแล้วก็ทำให้ทำจริงด้วย จะได้รู้กันไปเลย
ขนาดแค่นี้ก็ยังบ่นแล้วบ่นอีก
บนได้ก็แค่นั้นแหละเพราะว่ามันใกล้จะหมดเวลาแล้ว
บ่นเช้าบ่นเย็น
ไม่รู้จะจะหมดไปทำไมใช่ไหมรอไปจัดเดือนตุลาทีเดียวเลย
และงานน้องอ้นดิอุตส่าห์จองไว้แล้ว
อันนั้นก็เป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนกัน ไม่หายก็ไม่ต้องไปเลยเนาะให้เขาหาเชือกอื่นไปแทน
เอาก็บอกว่าตกมันก็จะเอาไป
เอาไปทำไม
เอาไปแห่
โอ้ อะไรจะขนาดนั้นดูหน่อยครับทุ่มเทมากเลย นั่งเก็บก้อนเงินก้อนทองดู
ไม่ทุ่มเทแล้วจะให้ทำอะไร ก็เก็บเนาะก็ต้องเก็บให้ละเอียด
ดูพี่ทองยืนผึ่งหูกลางฟัง วันนี้วันนี้ไม่ต้องอาบน้ำหรอกเนาะ อาบทุกวัน เอาทุกวันพูด
ไม่ได้มองอะไรนะมองหญ้า
ก็โยนให้กินไปเสร็จเสร็จไปวะ
ไม่ได้มองอะไร
หญ้ามัดเดียว ดึงคำเดียวเกือบหมดเลยนะครับผม ดู สู้ คนสู้ชีวิต สู้ชีวิตหรือ เหลือแต่ชีวิตอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คนเพื่อตอนทุกวันนี้
ทั้งสองอย่างทั้งสองอย่าง
ไม่ใช่ว่า เพื่อชีวิตนะครับเหลือแต่ชีวิตเดียว
ไม่ทั้งสองอย่างค่ะ
ทั้งสองอย่างเลย
ใช่
โอ้คือเศร้าคักเศร้าเนี่ยแต่เบิ่งหุ่นเบ้ยหุ่นหายกว่าเพิ่นหา
เผื่อมันมีของดีหลงเหลืออยู่ค่ะ
ยิ่งกว่าเขาหาเพชรหาพลอย <laughs> จับโรยโรยโรยเลือกเอานะครับโอ
ร่อนร่อนทองร่อนทอง้
เกินนี่หน่อยเอาจริงครับ
มาเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วยังไม่ได้กวาดเลย
กวาดโลด
กวาด
ไว้อย่างนั้นเลย
เอ๊ะทำงานขี้เกียจอย่างนี้แหละครับดูนี่แหละ
ไม่ได้ขี้เกียจ
นี่แหละมันเป็นนิสัย
ก็ไม่ได้มีอะไร
ทำอะไรไม่เรียบร้อยมันเป็นนิสัยครับแล้วก็จะเคยตัว
เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไร โอ้ย
เบน ไม่มีได้ยังไงนุ่น สั่งถอยปรึบหันไปอยู่ไกลเลยครับ พูนอยู่ข้างในในพุ่น เฮ็ดคืออยากเป็นมะสร้างนะแม่อย่าเฮ็ดคือ มือสมัครเล่นเฮ็ดคือมืออาชีพเขาเฮ็ดเนี่ย ขาดก็เฮ็ดให้อย่างดีเบน เออ รู้จักไหมใครนี่รู้จักไหมนี่แม่แม่ทับแม่ทับหน่อยได้นี่ ใช่ไหม แม่ทับหน่อย แต่ไม่ได้ทับสักที
ทับอะไร ฮะ
<laughs> แม่ทับหน่อยแต่ไม่ได้ทับสักที <laughs> อ่าก็ไม่ได้ออกศึกออกทัพอ่ะเนาะ
ไม่ได้ทับอะไร
<laughs> ไม่ได้ออกศึกออกทัพไม่อยากคิดเยอะ โอ้ยอย่าหน่อยแสดงว่าเป็นคนคิดเยอะอยู่พอสมควรนะครับ
คิดอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะก็ว่าทับอะไร
อืมไม่รู้ นั่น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 ทำให้ดีๆหน่อยอู้ มันนี่จะทำให้ดู เนาะทอง จะทำแล้วก็ต้องทำให้มันสะอาดสะอ้านทำให้มันดูดี
โอ้ยป่านนี้ก็สะอาดสะอ้านแล้ว
อย่าไปทำแบบลวกๆไม่เอาครับไม่ชอบแบบนั้น
เจ้าสวยขนาดไหน
พอไม่ต้องไปขวดดิน ให้กวาดแต่ขยะไม่ได้ให้กวาดดิน
บอกว่าอยากได้สวยๆเนาะ
ก็สวยอยู่แต่ไม่ได้สวยดิน ผมว่างานนี้ยาวไกลแน่นอนครับพ่อแม่ เอฟ ซี โอ้ไม่พี่ทองไม่มี สะทกสถานไม่มีอะไรเลยนะครับผม อยู่แบบอยู่เย็นใจเย็นเลย อ่ะยังไงก็ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี คอยเป็นกำลังใจคอย รับชม ให้ด้วยนะครับ ปีนี้ก็คงจะอีกเป็นอีกปีหนึ่งที่พี่ทอง ลากยาวให้เรานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณ พ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่คอยติดตามคอยรับชมคอยเป็นกำลังใจนะครับผมในช่องพลายทองคำของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ รักทองคำน้อยๆที่คอยรักกันนานฝากทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ทองครับก่อนเสียงดังๆ